สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะมาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะพี่ๆจ๋าสูตรเม็ดเดียวเนาะงวดประจำวันที่ 31 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันก่อนเนาะของวันที่ 28 นะคะพี่ๆจ๋าในวันที่ 28 เนาะ แนวทางทุกๆแนวทางแอดก็ตั้งใจคำนวณนะคะพี่ๆจ๋าแต่ว่าก็ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบอีกทีเนาะเพราะว่าแอดไม่รู้ล่วงหน้านะคะว่าจะมาตัวไหน คำนวณไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะ แล้วก็วันที่ 2 นะคะ วันที่ 2 ดูก่อนเนาะไม่รู้แอดจะได้ลงให้หรือเปล่านะคะสำหรับแนวทาง เพราะว่าวันที่ 1 แอดก็เริ่มเดินทางกลับต่างจังหวัดนะคะ ถึงวันที่ 6 นะคะ จะลงเท่าที่ไหวถ้าไม่ได้ลงก็ลงในกลุ่มนะคะ สามารถแอดไลน์ไว้เลยได้เลยนะคะพี่ๆจ๋า มาดูผลกันแล้วกันนะคะสำหรับของวันที่ 28 แอดให้เด่นที่ 1 เด่นที่ 8 แล้วก็ 7 เนาะวิ่งรูดที่ 1 นะคะ ในผลที่ออกนะคะก็คือ 1 2 7 0 0 1 แอดสรุปทั้ง 6 ตัวทั้ง 4 ตัวนะคะพี่ๆจ๋าเพราะว่าแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันเนาะส่วน 5 ตัวนี้ส่วนน้อยนะคะแอดก็จะสรุปแค่ 6 ตัวกับ 4 ตัว นะคะล่างของ 6 ตัวก็คือ 1 2 นะคะพี่ๆจ๋า1 2 เด่นที่ 1 แอดมา วิ่งรูดที่ 1 มา 1 2 มาตรงๆตัวที่แอดเน้นเลยนะคะสำหรับล่างของ 6 ตัว ส่วนล่างของ 4 ตัวก็คือ 70 เด่นที่ 7 มาเนาะแต่ 70แอดไม่มีเนาะเพราะว่าให้รูดที่ 1 นะคะ ส่วนบนนะคะ001 รูดที่ 1 แอดมี 10 มาใน 01 มาในตัวกลับนะคะพี่ๆจ๋า รูดที่ 1 เราก็มาล่างของ 6 ตัวแล้วก็บนนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดต่อด้วยเนาะพี่ๆจ๋าแนวทางทุกๆแนวทางเลยนะคะ ของรอบที่แล้วก็ให้รูดที่ 5 เน้นไปที่5เนาะมา 50 นะคะ ถ้าแอดจำไม่ผิด ไปกันต่อนะคะพี่ๆจ๋าไปกันต่อของวันที่ 31 นะคะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นเนาะแอดลงสูตรเม็ดเดียวแล้วก็ชุดที่เป็นตารางนะคะเผื่อพี่ๆอยากจะจับ3ตัวในตารางนะคะ บางทีแอดจับพลาดพี่ๆอาจจะจับ เข้าก็ได้เนาะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยเด้อดวงใครดวงมันนะคะ มาดูตัวเด่นกันเลยแล้วกันสำหรับของวันที่ 31 เด่น วิ่งรูดนะคะ เด่นวิ่งรูดแอดให้เด่นที่8 2แล้วก็1กลัว1กลับมาเด้อพี่ๆจ๋ากลัว1กลับมาแต่ว่าตัวเด่นสุดของแอดอะไปที่8แอดจะรูดที่8เนาะใครไม่ชอบ8ก็นำ1กับ2ไปพิจารณาดูแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามารูดที่8กันก่อนเดี๋ยวค่อย ดูตัวที่แอดเน้นนะคะ80 81 82 83 84นะคะ85 86 87 88แล้วก็89นะคะมาดูกันว่า สำหรับ ตัวที่แอดเน้นจะมีตัวไหนกันบ้างเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะพี่ๆจ๋า สำหรับเด่นที่8นะคะ80นะคะพี่ๆจ๋า81 83 82 86แล้วก็87นะคะสายเบิ้ลอย่าลืมเนาะอย่าลืม88นะคะแอดคำนวณออกมามี88ด้วยเด้อสำหรับสายเบิ้ลนะคะ มีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีนึงแล้วกันนะคะย้ำนะคะว่าแอดให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆจ๋าแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่มาติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยขอบคุณทั้ง หน้าช่องแล้วก็ในกลุ่มด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยขอให้ทุกท่านนะคะเฮงๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ